เมื่อวานเรื่องอะไรคือโจรพวก
อะไรนะครับ
อะไร
กินกันอะ
ฮะ
เออเออเดี๋ยวค่อยคุยนะครับ
<laughs>
คุยไปแบบหัวร้อนหรือเปล่า
เอ้ยคุยได้
พูดได้พูดได้พูดได้ว่าไงน้อง
เลย
อ๋อโอเค
ไปหาได้หาได้หา
เดี๋ยวมันขาดตอนพอละเดี๋ยวเรารถหยุดดีกว่า
เอ้า อ่า
พี่ตอน
มองว่าไง
โอเค
ไปเมืองอะ
ไอ้จุกไอ้จุกเป็นไงบ้างครับที่ไปไปงานวันเกิด
สบายดีครับ
ก็
สบายดี
คุยกัน
แบบ
เห็นมอนเห็นมอนพูดค้างไว้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับก็
ใช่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 
เปิดใจคุยกันเหรอครับหรือว่า
ตั้มหยุดก่อนดิตั้มตั้มหยุดก่อนดิ ก็เขาเขาบอกว่าตอนตอนแรกเขาก็บอกว่าเขามีมีเพื่อนเขาบอกตอนแรกเขาบอกจะทำไปทำงานกับพวกพวกพี่เปาแล้วก็
อืม
เห็นบอกว่าตอนแรกก็อยากไปทำกับแจ็ค เขาก็ บอกผมอย่างนี้ไงผมไม่รู้ว่าคืออะไรก็ถามเขาเขาก็เมาอยู่
มันบอกว่าเพื่อน
บอกมีเพื่อนแค่แค่คนเดียว
เพื่อนเพื่อนมันน้อย
อ่าเพื่อนน้อยใช่ครับเพื่อนจริงๆอะคือคือคือแจ็ค
เพื่อนมันเพื่อนมันน้อย แต่มันก็เป็นคนเดียวที่แบบเออผูกพัน
มีแจ็คคนเดียว อืม
แล้วก็คอย support มันเสมอ
อ่าอ่า
ใช่มีแจ็คคนเดียวนี่แหละที่แบบคอยแนะนำมันทุกอย่างมันพูดอย่างนี้
ใช่ครับ
วันที่พี่ไปเขาใหญ่อะ แล้วตัวตัวพี่เองก็เดี๋ยวก็ กำลังเคลียร์ว่าจะให้น้องมา อาจจะมาช่วยพี่เรื่อง
อันนี้ได้ยินผมไหมครับพี่ได้ยินไหม
<laughs> ได้ได้ยินครับ
ได้เพิ่งได้ยินครับได้ยินเมื่อ
เพิ่งได้ยินเนี่ยครับ
หมดแล้วนะกูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
กี้ได้ยินไหมเนี่ย
เพิ่งได้ยินครับเพิ่งได้ยินเนี่ยครับ
ผมหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ได้ไม่ได้ได้ยินที่พวกพวกผมพูดไหมเมื่อกี้ก่อนหน้า
เออได้ยินไหมได้ยินไหม
ว่าที่ผมถามไปคือไม่ได้ยินเลยเหรอ
ไม่ได้ยินได้ยินแล้วก็เมื่อกี้พี่พูดได้ได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินเมื่อกี้ที่ผม
ตอนนี้ว่าพี่แจ๊คก็ไม่ไดยินพวกพี่ไง
เอา
แต่มึงไม่หยุดอ่ะ
<laughs>
หยุดละ
อ่าได้ยินยังครับได้ยินยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยิน
หยุดละ
อ่าอ่าอ่า
แล้ว
ตอดพูดใหม่ดิตอด
อ่า คือ จุกอะครับบอกว่าเขามีเพื่อนน้อยแล้วเขามีเพื่อนแค่คนเดียวที่แบบผูกพันแบบสนิทอะ ก็คือคือแจ็คครับ
อืม อ๋อ
อืมเขาบอกว่าเออแบบแจ็คแบบ
แนะนำ
แบบว่าให้แบบหลายอย่าง
อืม
ก็คือแบบ ซีกันนะครับ
อืม
เขาแบบไม่เคยแบบมีแบบแบบนี้ไงแบบเวลาพวกผมไปเที่ยวกับเพื่อนเหมือนคิงเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาไม่มีก็ล่าสุดที่เขามาเขาเขาก็อยากมาเจอตอเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็มาพร้อมกับแฟรงค์พร้อมกับสุพัฒน์ไงที่มาสามคนไงเขาก็
มันเครียดไหมครับมันมันมันไปคุยตอนมันมันเครียดไหม
มันไม่เครียด
ก็เครียดก็มันไม่เครียดครับแต่ว่าพอเมา
หรือว่าแค่อยากพูดแบบอะไรความในใจอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
มันก็ระบายความในใจออกมาไงใช่ใช่ใช่
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นครับประมาณนั้นประมาณนั้นครับผม
อ๋อ อาการไม่ได้แย่ใช่ไหมครับ
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวมันก็
ผมไม่รู้
คือแจ็คเป็นห่วงน้องเหรอ เป็นห่วงจุกเหรอ
ใช่เห็นมีคนมาบอกเนี่ยว่า
ครับ
มันคิดมากช่วงนี้
อ่าอ่าใช่ใช่สุพัฒน์บอกวันนี้เหมือนกันสุพัฒน์เข้ามาว่าช่วงนี้พี่จุก
มันคิดมากเรื่องอะไรวะ
ผมก็ไม่รู้บอกว่าพี่จุกเขา
ก็เนี่ยแหละครับหน้าหน้าเรื่องวงเนี่ยแหละครับหน้าเรื่องวงวงที่ที่พูดกันเนี่ยแหละครับผมว่า
ใช่ใช่
วง
เรื่องงานเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อก็นั่นแหละก็ส่วนตัวพี่เอง
แต่จริงๆมันน่าเคลียร์แล้วหรือเปล่าครับใช่ไหม
เคลียร์แล้วนะเพราะว่าล่าสุดมันส่ง ก็ เอช อาร์ ของพี่โทรไปหามันแล้วว่าจะ
อืม
ให้เริ่มงานกับพี่เปาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็รอพี่จัดห้อง
อะไรยังไงใช่ไหมครับ
stream เพราะว่าพี่อยากให้น้องมัน stream ด้วยแล้วก็ทำงานกับพี่ด้วยอย่างเงี้ยครับมันเป็น
อ๋อ อ๋อ
ให้จะ
โอ้โหดีนะอันเนี้ยดีเลยครับ
ก็กะจะให้ว่าให้มันเป็นตัวดับ skill ปากพี่เปาไงเวลาพี่เปาไลฟ์คนเดียวแล้วมันเหนื่อยไง ให้มาดับ skill ปากพี่
โอ้ดีดีอันเนี้ยดีมาก
เดิน
ประมาณนั้นก็เดี๋ยวพี่ก็จะเลี้ยงดูมันเองครับอย่างที่พี่บอกมันไปแล้วไง
อ๋ออันนี้มันป่วยครับผมคุยมันอยู่วันนี้ล่าสุด
ใช่ใช่ใช่มันก็รอพี่เปาเรียกไง
ป่วย ป่วยหนักเลย
พี่เปาก็บอกเออเดี๋ยวกูจัดห้อง stream ก่อน เดี๋ยวค่อยไป stream ที่นครนายกอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนกลางวันก็ทำงานกับพี่เปาอย่างเงี้ยครับทำคงทำคลิปทำไลฟ์ด้วยกัน
โอ้เตรียมให้มันทุกอย่างเลยอ่ะพี่
ก็ต้องเตรียมให้มันดิเพราะก็ไม่อยากให้หน้าที่การงานมันเสียไง อยากให้มันมาเจอแบบประสบการณ์ทำงานจริงๆด้วยอย่างเงี้ย
ดี
ก็อยากให้มันมาทำงาน
ตอนนี้ผมว่าถ้าเรา ถ้าปล่อยให้มันอยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่เหรอมันหนักขนาดนั้นเหรอ
ผมคิดว่านะครับอาการแบบเนี้ย
มันล่าสุดที่เจอมันไม่มีอะไรนะแจ็ค
แต่ที่ที่ผมเห็น
ล่าสุดเหรอ
ที่ที่อ่านเนี่ยครับมัน เขาพิมพ์มาบอกกันว่า มันเครียดมากอะไรช่วงนี้
อ้าวเหรอได้ได้ก็เดี๋ยวถ้าพี่
ใช่
ค่อยคุยหลังมาก็ได้ครับอันเนี้ย
เออถ้าพี่ลงมาพี่เฟิร์สเดี๋ยวพี่โทรหามันไม่มีปัญหาพี่มีเบอร์มันอยู่
เห็นใจไหมครับ
ไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงถ้าถ้าน้องถ้าน้องเป็นห่วงจุกเดี๋ยวพี่จัดการให้เอางี้ดีกว่าง่ายๆเลย ไม่ต้องห่วงเลย
ขอบคุณครับพี่
ครับ มั่นใจมั่นใจว่าทุกอย่างเชื่อพี่ดิทุกอย่างจะออกมาดีครับเชื่อพี่เชื่อพี่
ไม่ ผมผมรู้ผมรู้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้คุยหลังไงผมรู้
อืมอืมอืม
อืมตั้งดูเหมือนไป
มันโดนเครื่องมันร้อน
โอ้ยแจ็คไปร้านจุกจริงนะฮะ
มันมีด้วยในน้องเครื่องร่อน
เดี๋ยว
แจ็คร้านจุกจริงนะ
นี่เขามีเขามีไอ้นี่นะพี่เปา
ไหนครับ
มี
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เข้าแบบแบบอื่น
อะไรเนี่ย
เข้าอันนี้มันมีหลายแนวนะพี่
ใช่
อ๋อ นี่แนวเดียวเหรอ
ใช่หลายมิติ หลายมิติพี่ลองเข้าไปดูดิ
โอ้ยอย่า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 
จะออกมาไม่ได้นะ
เดี๋ยวออกมาไม่ได้
เขาออกมาได้ เขาออกมาได้นี่ไง
ต้องเข้าไปรีหูไหมครับ <laughs> ต้องรีหูไหมครับ
เอ่อไม่ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
มันเป็น auto อ๋อมันมีฟาร์ม auto
อ๋ออ๋อนี่มัน auto เลยครับกดเฮด
กดเฮด auto เลย
เข้าแนวอื่นตรงไหนวะตามเข้าแนวอื่นตรงไหนวะ
เข้าได้เหรอ
ไม่รู้
มันมีมันมีหลายแนวอะตอนที่พี่มา
ไหลแล้วตรงไหนครับ
นี่นี่นี่